คลิป2นะครับต่อคลิป2สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับมาสเตอร์
ตอนนี้เรากำลังจะสตาร์ทนะครับ หลังจากที่สอนนักเรียนเสร็จเรียบร้อยในระบบการถอดประกอบนะครับ ถอดประกอบท่อนบนแล้วก็การถอดประกอบระบบคาบูนะครับ การซ่อมระบบเครื่องยนต์นะครับ
อ๋อครับผม
ท่อนบนต่างๆ พวกลูกสูบแหวนนะครับ แล้วก็ชุดวาล์วนะครับ ชุดลิ้นไอดีไอเสียนะครับ เราเปลี่ยนปลอกลิ้นเปลี่ยนลิ้นไอดีไอเสียนะครับ หรือเราทำการซ่อมในเมื่อมันเกิดอาการรั่วของลิ้นไอดีไอเสีย
อ๋อครับผม
ทำให้สิ้นเปลืองระบบน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์มันไม่มีกำลังนะครับ
ตอนนี้นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ทำการประกอบอยู่นะครับ ประกอบ
ตอนนี้กำลัง test ว่า
เดี๋ยวนิดเดียวก็จะจบแล้วครับนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะ test เดี๋ยวก็จะ test ว่ามันสตาร์ทติดง่ายไงเมื่อกี้เห็นว่ามีปัญหาเรื่องของระบบไฟนะครับกำลังซ่อมบำรุงอยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้ขายยาวก็กำลังปรับแก้อยู่เนาะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะเตรียม test เตรียมสตาร์ทแล้วตอนนี้ครับ
ในระหว่างนี้เดี๋ยวมาสเตอร์ในระหว่างนี้มาสเตอร์ให้เขาแนะนำหน่อยครับว่าสิ่งไหนคือมีความสำคัญกับระบบการทำรถอย่างนี้แล้วรถมันเอาไปใช้ในประโยชน์แบบไหนอาจารย์ลองพูดไปเลยครับตามที่มาสเตอร์
อ๋อตัวนี้เป็นวัสดุฝึกนะครับสำหรับนักเรียนปวชชั้นปีที่1นะครับแต่ก่อนนะครับที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ มันเป็นโครงการของ Honda ที่เขาเสนอมาว่าทำยังไงให้รถประหยัดน้ำมันได้มากที่สุดนะครับ
อืม
ก็เขาก็จะมอบพวกเครื่องยนต์พวกอะไรต่างๆมาให้
ครับผม
แล้วให้เราทำนะครับ แล้วเข้าไปแข่งขันในโครงการของเขา
โอ้ได้อย่างนี้เด็กก็ได้วัสดุฝึกที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็คุ้มค่าเนาะเอามาฝึกแล้วก็ใช้ได้เครื่องมือโอ้ถ้างั้นดีสำหรับนักเรียนด้วยเนาะก็มีครูเก่งด้วยเนาะ
นะครับ ใช่ครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่เขาส่งมาให้ครับ ใช่ครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่เขาส่งมาให้ แต่ก่อนจะเป็นระบบคาบู
เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ที่มันแบบชำรุดมาใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
เครื่องยนต์ใหม่เลยครับที่มาจากบริษัทแกะกล่องเลยนะครับ
เครื่องยนต์ใหม่อ๋อ อืม
เขาจะให้เฉพาะเครื่องยนต์มาครบเซตเลยทั้งระบบคาบูอะไรต่าง
อ๋อ แต่ว่าในระบบนี้เราคือต้องมาติดต่อเองมาต่อยอดเองใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับใช่พวกตัวถังพวกอะไรเราต้องทำเอง
ถ้างั้นก็อยู่ที่ว่า concept เราว่าเราจะเอามาทำเป็นงานแบบไหนเนาะเอาไปใช้ในงานแบบไหนเนาะเขาให้แต่เครื่องมาเอ้าตอนนี้หลังจากนักเรียนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ซ่อมระบบไฟเนาะสายไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวลองมา test กันดูนะครับว่า รถจะสตาร์ทติดไหมนะครับ ตอนนี้ก็
ใช่หลังจากการรื้อประกอบนะครับของนักเรียน
เดี๋ยวนะครับผม เอาลองดูครับ
ใช่
ลองดูครับจะติดไหมจะติดไหมแจ๊ะนั่นเหมือนงอแงเอาให้ติด
ครับ แต่ดีไฟแต่ดี
เอามันรอนานหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่นะแต่มันก็ติดเลยอ่ะสายไฟมันยังไม่แน่นอ่ะ
นี่ อ๋อมีปัญหาเรื่องที่ระบบไฟนะครับนิดนึงนะครับเอาอีกที่เอาดูดิ
นี่ผมต่อตรงนี้เอามา
นะครับก็ระบบไฟนะครับก็ค่อนข้างจะทำให้นะครับการสตาร์ทติดของเครื่องยนต์นะครับไม่เสถียรเนาะเพราะฉะนั้นมาเซอร์เขาก็ให้ปรับแก้นะครับเอาเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับผมไหมเร่ง
เนี่ย
โอ้บ่บ่ไปเหรอ
ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์จะมาอยู่นะครับผม อ้าวนี่ครับ ติดแล้ว โอ้ เอาใหม่ ติดไหม ถือว่าติดไหม เอาดิ เอา หนึ่ง สอง อ้าว เอาให้ติด เอาให้ติด ติดแล้วนะครับ นี่ เอาให้ติด เอาให้ติด นี่นะครับ อ้าว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ ถือว่าติดแล้วนะครับ อาจจะมีระบบไฟที่ยังต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นสำเร็จแล้วในวันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจนะครับ ช่างยนต์เนาะในตำนานนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
น้ำมันมันพี่ยืม